อ่ะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายปัญญาอ่อน เอ้า นี่สมาแม่น้ำที่เขาว่ากันว่า มีศัตรูตัวใหม่โผล่มาน่ะฉันไม่เชื่อหรอกนี่เล่นน้ำโชว์เลย นี่ค่ะ สบายสบาย Skibidi Skibidi แกพร้อมตายยังไอ้หนุ่ม เออใครปลุกวะเออสบายมากแล้วมันแอสโตนี่นะโอ้ไม่น่ามาเล่นแม่น้ำนี้เลย ลาก่อน โอ้ยไม่โดน เพราะว่าพลังงานมันสัมผัสไอ้กาก็จะจัดการแก แกพูดให้เยอะ นี่เป็นไง กระจอกจริงๆ พูด ได้เวลาตายแล้วแอสโต เยี่ยม แก ก็เก่งดูนี่ ใช้แล้วล่ะฉันชื่อไอ้ข้างรัก โอ้ให้ตายคุณพี่ข้างรัก ฮะ ฟาดไปเลยอาเฮือ เรียบร้อยเสร็จไปแล้วหนึ่งตัว อาเฮือโอ้ย ไปก่อน อา โธ่หนูน้อยฉันช่วยเธอไม่ได้น่ะฉันก็ต้องขอโทษด้วยล่ะ แกพร้อมตายหรือยังเอ๊ะอย่าบอกนะว่า ใช่อะฉันคือแอสโตทอยเลยตัวที่สอง เออเฮือ ตายเถอะ เอ๊ะ ว่าแต่ถ้าเกิดกงจักรที่มันติดๆตรงตัวมัน ถ้าเกิดมันแตกมันก็อาจจะบินไม่ได้แฮะถ้างั้นแกก็ตายซะ เอ๊ะ เฮ้ยถ้าเกิดกงตักฉันพังเหรอเนี่ยเออ บุ๋ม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 เออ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  อ ให้ตายเลยเออว่านะไม่ได้หรอกเพราะฉันเป็นแค่โถส้วมเอออ่อนแอเว้ย กระจอกว่ะ ฉันแหละกระจอกไหมเฮ้ยนี่เก่งแล้วเหรอ เออ สวก ไป หุ่นยนต์แพ้น้ำสินะ เออเออ เออ เออตื่นจากความตาย ได้เวลาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ล็อกคอเลยปล่อยฉันนะเฮ้ยปล่อยฉัน จัดการเลยพี่สามโอเคเลยน้องสอง เออ โหหัวเด้งเลย เออ เออ ต่อยต่อยต่อยนี่ซัดมาซัดเลยต่อยเลยต่อยเลย โอ้ยเจ็บเจ็บไม่ไหวแล้วโอ้ ยังไม่จบ อีกหนึ่งยกยกนี้ใช้ กระแสไฟฟ้า โอ้ยเจ็บนะเฮ้ย รอบนี้หัวนะน้องสามไปดิน้องสอง โอเคครับพี่สาม ได้เลย เออ อะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะต่อยต่อ อีกหนึ่งรอบ รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วก็ต้องซัดหน้าไปรัวๆ ต่อยอีก ต่อยอีก ต่อยรอบนี้น่าจะรอบเราสุดท้ายก็ ซัดไปซัดซัดต่อยต่อยต่อยเอ๊ะ ไม่มีอะไรบอกให้ตกใจไปเอง <laughs> อีกสักมัดฟูม มันโคตรเจ็บเลยไม่ทนแล้ว โอ้ยเจ็บนะเฮ้ยแต่มันก็เจ็บไม่เท่าที่แกทำฉันหรอก โอ้ยเฮ้ยไอ้นี่พี่สามใช่ไหมเตะไปเลย แก แทงเลย ไม่นะ ต่อไปก็ตายกันแล้วกันโดนี่ เฮ้ยมันชักจะมากเกินไปแล้วแกเดี๋ยวโดนเผาไปซะ เออ เจ็บซะมากเลยฉันไปต่อดีกว่าวิ โอ้ยตายเถอะน้องชายฉันตายเถอะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะน้องชายฉัน เฮือโดนเผาไปด้วย โล เสียดายจังเลยที่แกเป็นมนุษย์ โอ้ไม่รู้ฉันหรอกนะว่าฉันใส่เกราะไงหรอ เออไม่รู้สินะ จริงตัว ไม่เข้าไม่เข้า เอ๊ะ เอาปืนเอาไป ยิงไม่เข้าเลย เอ็งเอาอันนี้ไป เออเพื่อนฉันก็ยิงไม่เข้า เออ เอ็งเลิกเมาเถอะเพื่อนเอ็งปัญญาอ่อนมากเนี่ย เออตายอนาถ ยังไม่ตายเว้ยเออ โอ้ยสงสัยต้องทำด้วยฉันนะสินะ แกเตรียมตัวตายโอ้เปงเปงโอ้โหถึงแม้จะเป็นเหล็กแต่ว่านี่มัน กระสุนเจาะเหล็กนี่หว่าเออตายดีกว่าแอะ ว่าเออศัตรูใหม่กันแล้วเนี่ยใช่แล้วนะฉันคือแอสโต แบบนี้ต้องยิง ยิงอะไร ยิงอะไร ยิงอะไรอ่ะ โอ้โห เลือดไหลมาเต็มหมวกฉันเลยได้เวลาไททันแตงโมแม่ร่างอัปเกรดโอ้โห ตัวบักเอแล้วค่อยหนีไม่พ้นแน่เลยอ้า โอ้ยกากโอ้ย ฉันไปตามล่าอัปเกรดดีเทนเนอร์แอสโตทอยเล็ตดีกว่าโย่ ประชากาตูกมันชากาตูก เออโอเคน่าจะถึงที่นี่แล้วแหละใครถ้าแตงโมแมนไม่รอกันเลยฉันกะจะมาช่วยนะพอดีนะแต่นายเนี่ยไม่บอกฉันเลยนี่ไปเลยไปเลยขึ้นบกเลย โอ้ยนี่แกมาอีกแล้วเหรอนี่ ก็ใช่ไง โอ้ยขอเรียนขึ้นแบบสง่าเย้จะมาหานายท่านอย่างนั้นเหรอฉันไม่ยอมหรอก โอ้ยนี่แกเป็นใครเนี่ย ซัดมา จะจับมา ซัดมา แกลงน้ำไปซะเขาบอกหุ่นยนต์เพน้ำฉันจำได้ เออให้ตาเดี๋ยวมาเลือกจุดเอาฉันได้ยังไงเนี่ย กำลังจะลงน้ำกำลังจะลงน้ำใครก็ได้ช่วยด้วย ขาใครไม่ทราบ นั่นไง ไหนไหนไหนขอดูด้วยกี่ โอเคนั่นสินะ แกเตรียมตัวตายลูกตายของแกยอ ยอ อ่อนแอจริงๆไออ่อนเอ้ย เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว ไปซะหนู เอ๊ะอย่าบอกนะพี่ละว่า เย้ยอะไรวะเนี่ย เจ็บมากเลยอะว่าแต่ไททันของเล่นโดนจับ และโยนใส่ได้ยังไงสงแปลว่าเจ้านั่นแรงมันต้องเยอะมากแน่นอน ลุกไม่ขึ้นแล้ว เอออะไรลูกพี่ฉัน เอ้ยอย่านั่นมันแอสโตน่ะ ใช่แล้ว ไอตัวดีกว่า ฟิง โอ้โห พวกมันเก่งเกินไปค่อยสู้บ่ได้ อ้าโอ้โห ตัวนี้จากกี้ฉันโดนตัวอะไรจัดการเนี่ย แต่มันทำไมพวกแอสโตมันถึงเร็วขนาดนี้เตรียมตัวต่อท่อเตะจ้าพนองให้ตัว อีกแล้วเหรอวะ โอ้โห ถึงกับดิ่งลงน้ำเลยเหรอ โอ้เพื่อน เออ โอ้โห